ไป
เจ็ดต่อ
ไอ้แดงวิทย์ไปแดงก้มเมงไอ้ดำก้มไอ้แดงจุกแดงจุกแดงจุกไปแดงจุกไปแดงอัดไป
ดำต่อเจ็ด อัดมา
แดงอัดไปแดงอัดไปแดงอัด
เจ็ดต่อเจ็ดต่อ
ดำต่อเจ็ดดำตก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 
อกต่อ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 ดำต่ออกดำต่ออก ดำต่อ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 ตัวแดงเจ็บนะครับตัวแดงเจ็บขึ้น
ราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อเลยราคาไล่ไปดำต่อเลย ตัวแดงเดินอัดเดินจุกกันนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาแดงต่อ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 รอบมาวัดตรงไอ้ดำเวียงรอบมา
อาต่อ แดงต่อไม่ได้ ดำเพียงได้ อาลองลากับมาลอง
อารองลามารองอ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 ารอง
อาถึง อกลอง
หกรองแล้วหกรอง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 ราคาดันรองมาแล้วนะราคาดันรองมาแล้วนะ
อกลองอกลอง อกลอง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 
หกรองเลยนะหกรองเลยนะหกรองเลยนะ
เจ็ดลอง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 ราคาอยู่ดำครับ
ราคาเจ็ดรองเลยเจ็ดรองเจ็ดรองราคาดันรองมานะราคาโยติดำนะราคาโยติดำนะ
แปดลองไหมแปดลอง
ราคาโยติไอเต็มนะแปดรองเลยแปดรอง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 ราคาโยติดำนะราคาโยติดำนะราคาดันรองเฮ้ยเฮ้ยเบอร์แดงเบอร์แดงไอ้ดำบอบเลย
แปดลองราคาอยู่ตัวดำ เบอร์แดงเบอร์แดงตัวแดงไหนต่อ
เบอร์แดงเบอร์แดงแดงต่อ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 ดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่งโกเร็กนะมาจิเกอร์โกเร็กหัวร่องนะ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 
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวตัวรองมาตัวรอง
ได้เองได้มาเดียวนะเด้งได้มาเดียวนะเด้งได้มาเดียวหลังซาดปานเพชรยอดคุณซึกปีจิตใจได้มาเดียวนะพี่นะเด้งได้มาเดียวนะเด้งได้มาเดียว
แดงได้มาเดียว ได้มาเดียวแดงได้มาเดียว พลิกแล้วพลิกแล้ว
พลิกแล้วนะโกเรกนะโกเรกนะพลิกแล้วนะพลิกแล้วนะเกียรติควายดำนะไปตั้งต่อเลยไปตั้งต่อเลยไปตั้งต่อเลย
แล้วพลิกแล้ว
เด้งได้มาเดียวนะสมาชิกนะเกียรติควายดำนะเด้งได้มาเดียวนะเด้งได้มาเดียวนะ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวลังซาดปานเพชรยอดคุณซึกพิจิตชัยนายอามบานบางเลี้ยงนะครับตัวแดงได้มาเดียวครับ
เด้งได้มาเดียวนะหลังซาดปานเพชรยอดคุณซึก ปีจิตชัยนับนายอามบานบางเรื่องได้มาเดียวนะพี่นะเด้งได้มาเดียวเด้งรอชูมือเลยนะเด้งรอชูมือเลยนะ
พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้วสมาชิกพลิกแล้ว
ไม่มีปัญหาน่าจะไม่มีปัญหานะ
บางกลำกล้องเตมาแล้วบางกลำกล้องเตมาแล้ว
เด้งรอชูมือเด้งรอชูมือเลยนะ เด้งรอชูมือเลยนะสมาชิกนะเด้งรอชูมือเลยนะ เด้งรอชูมือนะเด้งได้มาเดียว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 นะ
แดงรอชูนะครับแดงรอชู หลังชาติปานเพชรยอดขึ้นซึกไปจิตชัยนะครับตัวรองมาแล้ว
หัวรองนะเด้งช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 นะ
หลังชาติปานเพชรยอดคุณซึกพิจิตชัยนายอามบานบางเรื่อง
ลังซาดปานเพชรยอดคุณซึกปีจิตใจนายอามบานบางเลี้ยง
เป็นฝ่ายชนะนะครับใช้เวลาไม่นานพลิกครับ
เป็นควายชนะชายเวลาไปซ่องหน้าที่นะเป็นซ่องหน้าที่รับจริงเงินเดิมพันเจ็ดหมื่นบาทไปครองยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนะยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับรอหัวโคต่อไปกูที่ซ่องเลยนะเป็นรอหัวโคต่อไปกูที่ซ่องเลยนะ แดงเป็นควายชนะนะลังซาดปานเพชรยอดคุณซึกปีจิตชัยนายอามบานบางเรื่องเป็นควายชนะนะจ่ายเวลาไปซ่องหน้าที่นะพี่นะซ่องหน้าที่นะ